นยามขาดน้องมองมน จะฝากหน้ามนพี่ขัดสนจนใจ ชมเอ่ยแม่งามเลิศลักขณาหรือจะลองฝากฟ้า ข้ากลัวจะเลิงไป จะลอยพยมพระพรหมท่านสั่งคลั่งไคล้ ใครเล่า จะแม้ พี่ฝากกับใครใจห่วงไม่เหมือนดังดวงใจแม่ รักแท้คงเมตตา หรือรองฝากกับท้องคงคายิ่งคิด ยิ่งพามองไม่อยากให้ไกลกล้ำกลาย พี่ฟวงดวงใจ ลงไหล งมงายรักไม่นาย เพียงหนึ่งน้องนางดี
อยู่บนถนนกำลังจะไปเที่ยวที่สวนนงนุช เพราะว่าวันนี้เขาจะมีแห่สิงโต เนื่องจากวันตรุษจีน ก็เลยขับรถออกมาตอนนี้ก็ 11:23 น.แล้ว ไม่แน่ใจว่าที่สวนนงนุชเขาจะให้ผู้สูงอายุเข้าฟรีหรือเปล่า เข้าฟรีแต่ก็เสียค่ารถ เอารถเข้าไป ด้วย ก็ไม่เป็นไร ก็คิดว่าวันนี้ ปกติอยากจะไปเที่ยวนครสวรรค์เพราะว่าเขาจะมีแห่สิงโต ระยะยาวมากขบวนเขาอะ เป็น ยาวยาวอะแต่ตอนนั้นเราเด็กนะเนาะเราก็ไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าเขามี แห่ เขาเรียกอะไรหาบเงินหาบทองอะนะ เราก็เลยบอกว่าเราอยากจะไปนครสวรรค์เนาะ แล้วก็จะได้ไปดูตีเหล่าโก้ด้วย แต่พอดีมาเห็นในทีวีเขาโฆษณาว่าสวนนงนุชอ่ะเขามี แห่มังกรเหมือนกัน เราก็เลยบอกลองไปที่นี่ก่อนเผื่อจะใกล้เคียงกับนครสวรรค์แต่นครสวรรค์นะเขาใหญ่โตมากเขามีมาตั้งนานแล้วไงแต่เราก็เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นนะเราก็ชินๆไม่รู้สึกอะไรอ่ะแต่พอเรา มาปั๊บ มาที่อื่นที่เขาไม่มีแห่เยอะแยะแบบนี้ เราก็เลยมีความรู้สึกเปรียบเทียบว่าตอนเราอยู่ที่นั่นเนาะนครสวรรค์น่ะถ้าตรุษจีนเนี่ยโหจะอลังการมาก ขบวนจะยาวหาบเงินหาบทองเยอะ สาวๆใส่ชุดแดงสวยงามมาก วันนี้เราก็ใส่เสื้อแดงเหมือนกันนะ เพราะโดยปกติเราแดงอยู่แล้วไง พอมีตรุษจีนปั๊บเราก็แดงเบิ้ลเลยไง แล้วก็วันนี้ หวยออกด้วย ก็ขอให้ เพื่อนๆและตัวเราด้วย โชคดี ถูกรางวัลอะไรก็ได้ แต่ขอเยอะๆหน่อย <laughs> ถ้าน้อยๆมันก็ไม่จุใจไง แต่เยอะๆแล้วมันจุใจดีไง โอเค เดี๋ยวถ้าไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ยมีโอกาสถ่ายได้อีก ก็จะเอา มาตัดต่อแล้วเข้าด้วยกัน จาก ระยะการเดินทางแล้วก็สู่ สวนนงนุช แค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ